สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ เช้านี้นะคะ บรรยากาศแจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าสดใสนะคะฝนไม่ตกแล้วนะคะ ดูท้องฟ้าสิคะสวยงามมากเลยนะคะ ดูก้อนเมฆสวยงามมากเลยนะคะ ก้อนเมฆสีขาว สวยงามมากเลยนะคะ แต่ว่านาข้าวของแม่ดานะคะนี่ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ข้าวกำลังจะออกรวงนะคะ สวยสดงดงามมากเลยนะคะ แม่ดาก็ไปอยู่แต่กกอกนะคะ ไม่ค่อยได้มาดูไร่ดูนาเลยนะคะ แต่มาอีกทีข้าวออกรวงแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แต่จะมีแมลงตัวนี้แหละค่ะ ทำให้ข้าวเราลีบ นี่ค่ะ ไหนเนาะไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ ทำไมกล้องมันไปไหนแล้ว บินไปซะแล้วนะคะ นี่ แมลงตัวนี้แหละค่ะ ดูดน้ำจากเมล็ดข้าวนะคะ ทำให้เมล็ดข้าวของเรานั้นลีบแล้วก็ดำไปในที่สุดนะคะ เขาเรียกแมลงแคงค่ะ เห็นไหมท้องป่องๆมันดูดน้ำหวานจากเมล็ดข้าวไปแล้วนะคะ ดูดน้ำนมข้าวนั่นเองนะคะ ก็จะเยอะมากเลยนะคะ แมลงตัวเขียวๆนี่ บินเต็มอยู่เลยนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้พ่นยาไม่ได้ทำอะไรมันนะคะ ไหนเนาะไปอยู่ไหนแล้ว มันก็หลบเหมือนกันนะคะ ไม่เห็น ไม่เห็นเลย ไปซะแล้ว มันจะจับอยู่รวงข้าวนี่แหละค่ะ มันจะดูดน้ำนมข้าวนะคะ นี่ เห็นไหมล่ะคะนี่ มันก็มีเยอะนะคะ มีเยอะ ถ้าเราหยิบขึ้นมากินนี้มันจะหวานหอมนะคะ มันจะหวานหอม เพราะว่ามันดูดน้ำนมข้าวนะคะ นี่เยอะแยะเลยนะคะนี่ มองใส่กล้องไม่ค่อยเจอมันเลยนะคะ นี่มันจะจับอยู่รวงข้าวนี่เองนะคะนี่ นี่ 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 มันจะจับอยู่ รวงข้าวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เราหยิบขึ้นมากินนี้มันจะหอมหวานเลยนะคะ แต่จะทำยังไงเราก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้ทำอะไรมันเนาะ นี่อันนี้จะเป็นตั๊กแตนนะคะนี่ตั๊กแตนนี้จะกัดกินเลยนะคะนี่ จะทำให้เม็ดข้าวลีบนะคะ อันนี้ก็หุบไม่เข้า แต่หญ้าก็รกมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาถอนหญ้าเลยนะคะเนี่ย หญ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ถ้ามาถอนหญ้าข้าวก็คงจะสวยกว่านี้นะคะเนาะ ตอนแรกๆไม่ค่อยมีน้ำนะคะ แต่ช่วงนี้มีน้ำแล้วนะคะนี่ คิดว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้าวซะอีกนะคะ เพราะว่า น้ำไม่ค่อยมีนะคะ น้ำไม่ค่อยมีเนาะ แต่ตอนนี้ก็มีน้ำแล้ว ยังโชคดีที่ฝนยังไม่หมดก่อน ไปดูน้ำในบ่อ อันนี้ไม่ค่อยสวยเพราะว่าไม่มีน้ำค่ะ เพิ่งจะมีตะกี้นี่เอง น้ำก็ยังไม่เต็มสระเลยนะคะ น้ำมีแค่ครึ่งเดียว แม่ดาก็มาหาตัดกล้วยนะคะ กล้วยก็จะปลูกบนคะนานี่แหละค่ะ คะนาของแม่ดานี้จะไม่ว่างนะคะ ก็จะมีกล้วยนะคะ พริกก็สุกเต็มอยู่นะคะเนี่ย
ผมคนแค้นอยู่ข้างเวลา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ มองดูเหมือนกว้างนะคะ แต่ไม่กว้างค่ะ พื้นที่แค่6 ไร่นะคะ พื้นที่แค่6 ไร่แต่เป็นที่ทำนาจริงๆจะมี4 ไร่ แต่ดูในภาพแล้วมันเหมือนมันกว้างนะคะ กล้วยก็ไม่สวยนะคะนี่ กล้วยก็อันตอแอแตะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ดามาตัดกล้วยนะคะ โอ้ยลงน้ำไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ